สวัสดีค่ะ 大家好 ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติการที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อ การพัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีน ผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ STEP ชื่อผู้นำเสนอผลงาน นางสาว kunwarang.w รอบ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานศึกษา โรงเรียนราชดำริ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต สอง ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่นำเสนอ หนึ่ง นักเรียนไม่สามารถสื่อสารโต้ตอบเป็นประโยคภาษาจีนได้ สาเหตุมาจากนักเรียนไม่สามารถทราบบริบทหรือโครงสร้างประโยคในการพูดเป็นประโยคภาษาจีนที่ถูกต้อง สอง นักเรียนกังวลว่าจะพูดภาษาจีนได้ไม่ถูกต้อง สาม นักเรียนไม่กล้าแสดงออกในการใช้ภาษาจีน จึงทำให้ไม่สามารถนำเรื่องที่เรียนไปประยุกต์ใช้ในการสื่อสาร หรือถ่ายทอดออกมาในรูปแบบการพูดภาษาจีนที่ถูกต้องได้ สี่ นักเรียนไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้ภาษาจีนเป็นหลัก ครูผู้สอนจึงนำเอากระบวนการเรียนรู้ GPAS ไฟว์ STEP มาเพื่อพัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีนของนักเรียนราชดำริ เพื่อที่ให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาจีนได้อย่างเป็นขั้นตอน มีองค์ความรู้และการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ตลอดจนสามารถพูดโต้ตอบหรือสื่อสารรวมถึงการนำเสนอผลงานเป็นภาษาจีนได้อย่างถูกต้อง สี่ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาการเรียนรู้ผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ STEP พัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่นักเรียนมีต่อการจัดการเรียนรู้ GPAS ไฟว์ STEP พัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชดำริ ห้า กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน step ที่ หนึ่ง Gathering การรวบรวมและเลือกข้อมูล เป็นขั้นที่นักเรียนสามารถรวบรวมและเลือกเฟ้นข้อมูลสำคัญที่จะนำมาใช้ในการพัฒนา ซึ่งในขั้นตอนนี้ครูผู้สอนจะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ที่จะรวบรวมข้อมูลตามเป้าหมาย โดยมีการเลือกเฟ้นข้อมูลที่สอดคล้อง มีการบันทึกข้อมูลและสามารถที่จะดึงข้อมูลเดิมมาใช้ได้ นักเรียนร่วมกันสนทนาและสำรวจเกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรในชีวิตประจำวันภายใน หนึ่ง วัน 我的一天 โดยใช้คำถามกระตุ้นความสนใจของนักเรียนดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนสำรวจกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน นักเรียนทำอะไรบ้าง หนึ่งจุดสอง กิจวัตรประจำวันแต่ละอย่างนักเรียนทำเวลาใดบ้าง step ที่ สอง processing ขั้นวิเคราะห์และสรุปความรู้ ให้นักเรียนจำแนกกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน 我的一天 ให้นักเรียนเขียนข้อมูลทำกิจกรรมแต่ละช่วงเวลา ตัวอย่างเช่น ตื่นนอนตอนเช้าภาษาจีนเขียนว่าอย่างไร และบอกเวลาเป็นภาษาจีน หรือไปโรงเรียนภาษาจีนเขียนอย่างไร และบอกเวลาเป็นภาษาจีน ต่อมาให้นักเรียนบันทึกข้อมูลตารางกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน พร้อมบอกช่วงเวลาการทำกิจกรรมเป็นภาษาจีน step ที่ สาม Applying and Constructing the Knowledge แสวงหาความรู้ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังปฏิบัติ ครูผู้สอนให้นักเรียนลงมือออกแบบกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน 我的一天 ลงในกระดาษ เอ สี่ โดยต้องเขียนกิจวัตรประจำวัน การบอกช่วงเวลาและการทำกิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบประโยคภาษาจีนให้ถูกต้อง นักเรียนทุกคนลงมือออกแบบกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน 我的一天 ด้วยความมุ่งมั่นในการทำงานจนประสบความสำเร็จ ครูให้คำแนะนำในการเขียนประโยคภาษาจีน หรือคำศัพท์ภาษาจีน และคำบอกช่วงเวลาเป็นภาษาจีน เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางและจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ Step ที่ สี่ Applying the Communication Skill ขั้นสื่อสารและการนำเสนอ โดยให้นักเรียนสร้างสื่อดิจิตอลกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน 我的一天 ในรูปแบบสื่อภาษาจีน โดยให้นักเรียนสามารถสร้างสื่อในรูปแบบของตัวเอง นักเรียนสามารถดูตัวอย่างการสร้างสื่อดิจิตอลภาษาจีน จากตัวอย่างของครูผู้สอนว่าจะใช้ประโยคภาษาจีนในรูปแบบใด จึงจะใช้โครงสร้างไวยากรณ์ที่ถูกต้อง จากสื่อดิจิตอลที่ครูผู้สอนส่งประกวดการสร้างสื่อดิจิตอลภาษาจีนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อให้นักเรียนศึกษาเป็นแนวทาง ผลงานนักเรียนในการสร้างสื่อภาษาจีนเรื่อง กิจกรรมใน หนึ่ง วัน เพื่อพัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีน ผ่านการจัดการเรียนรู้ GPAS ไฟว์ STEP
大家好，现在是下午四点五十分，我要去咖啡馆装饰蛋糕。我步行去坐摩托出租汽车。现在我已经到达咖啡馆了。
大家好，今天是二零二四年一月六日。我做一下我的一天给大家看一看。好，我已经到了学校。
หลังจากนักเรียนได้สร้างสื่อดิจิตอลภาษาจีนกิจวัตรประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว และใน step สุดท้าย step ที่ ห้า Self Regulating ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ โดยให้นักเรียนนำชิ้นงานสื่อภาษาจีนที่สร้างขึ้นเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆ เช่น สื่อออนไลน์ ตามงานนิทรรศการต่างๆ ในโรงเรียนและนอกโรงเรียน สอง ครูตั้งประเด็นคำถามเพื่อการสะท้อนผลการพัฒนาสื่อดิจิตอลภาษาจีนกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน 我的一天 ดังนี้ หนึ่ง ผลงานของนักเรียนมีคุณภาพเป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่ อย่างไร สอง หากมีโอกาสพัฒนาชิ้นงานต่อเนื่อง หรือทำงานในลักษณะนี้ ครั้งต่อไปนักเรียนจะปรับปรุงหรือพัฒนาในเรื่องใดบ้าง หก ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดขึ้นบรรลุตามกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถเขียนรูปประโยคเกี่ยวกับภาษาจีนกิจวัตรประจำวันภายใน หนึ่ง วัน 我的一天 ได้อย่างถูกต้อง ตามโครงสร้างหลักไวยากรณ์ภาษาจีน สอง นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำสื่อภาษาจีน ประโยชน์ที่ได้กับนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ STEP หนึ่งจุดสอง นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานสื่อภาษาจีน และพูดประโยคภาษาจีนได้อย่างถูกต้อง หนึ่งจุดสาม นักเรียนภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง หนึ่งจุดสี่ นักเรียนพัฒนาทักษะการพูดภาษาจีน และต่อยอดให้นักเรียนมีทักษะภาษาจีนในด้านต่างๆ สอง ประโยชน์ที่ได้กับครู สองจุดหนึ่ง ครูสามารถนำแนวคิดการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ STEP ไปจัดกระบวนการเรียนการสอนในเนื้อหาอื่นๆได้ สองจุดสอง ครูได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับวิชาชีพ สาม ประโยชน์ที่ได้กับผู้บริหาร สามจุดหนึ่ง ผู้บริหารได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการสร้างสื่อการเรียนรู้ที่สามารถเผยแพร่ประสบการณ์และความรู้ให้กับบุคลากรภายในโรงเรียน เพื่อนำไปสร้างสื่อหรือพัฒนาสื่อการเรียนรู้ของกลุ่มสาระอื่นๆ เพื่อแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนต่อไป สี่ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนได้รับการเชื่อมั่นในการจัดการเรียนรู้สอนภาษาจีนอย่างมีคุณภาพ ห้า ผลที่เกิดกับผู้ปกครองและชุมชน ห้าจุดหนึ่ง ผู้ปกครองชุมชนมีความเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ เจ็ดจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบ GPAS ไฟว์ STEP เพื่อพัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีน เป็นการจัดการเรียนรู้การสอนในรูปแบบใหม่ รูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายทำให้นักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนรู้ ผลงานของนักเรียนส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการสร้างเจตคติที่ดี ต่อการเรียนรู้วิชาภาษาจีนอีกด้วย เจ็ดจุดสอง นักเรียนมีทักษะการพูดภาษาจีนที่มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น เจ็ดจุดสาม ครูผู้สอนสามารถนำเอากระบวนการการจัดการเรียนรู้ GPAS ไฟว์ STEP นำมาประยุกต์ใช้ในรายวิชาภาษาจีนอื่นๆ เพื่อให้มีการจัดการเรียนการสอนที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แปด บทเรียนที่ได้รับ แปดจุดหนึ่ง นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการฟังพูดอ่านเขียนภาษาจีนได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจาก GPAS ไฟว์ STEP มีขั้นตอนการเรียนรู้ที่ชัดเจน แปดจุดสอง ส่งเสริมการใช้ภาษาจีนในสถานการณ์จริง ทำให้นักเรียนกล้าแสดงออก และมั่นใจในการใช้ภาษาจีนมากยิ่งขึ้น เก้า การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ เก้าจุดหนึ่ง ผู้จัดทำได้มีการเผยแพร่ผลงานของผู้เรียน ที่เกิดจากการเรียนการสอนโดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีนผ่านการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ STEP โดยเผยแพร่ผ่านทาง YouTube เก้าจุดสอง เผยแพร่ผลงานของนักเรียนทั้งในและนอกองค์กร สิบ การขยายต่อยอดหรือการประยุกต์ใช้ผลงานนวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ จากการพัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาจีน ผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ STEP สามารถทำได้หลายวิธี ดังนี้ สิบจุดหนึ่ง การขยายการใช้หลักการ GPAS ไฟว์ STEP กับหลักการทักษะอื่น ๆ ในภาษาจีน ตัวอย่างเช่น การเรียนรู้ตัวอักษรจีน โดยเน้นให้ผู้เรียนฝึกเขียน อ่าน และจดจำผ่านการปฏิบัติจริง หรือนำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนไวยากรณ์จีน โดยให้ผู้เรียนฝึกแต่งประโยคและใช้สถานการณ์จริง สิบจุดสอง ผู้จัดทำได้นำผลของวิธีการสอนโดยกระบวนการ GPAS ไฟว์ STEP นำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศภาษาจีน และพร้อมจะนำไปต่อยอดในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาจีนอื่น ๆ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ